วันนี้กลับมาพบกับศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อค่ะในห้องแนะแนวอาชีพอีแต่ EP นี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเป็นการแนะแนวที่เราจะเริ่มต้นก้าวเข้าสู่อาชีพราชการเราได้ผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ได้ผู้ที่มีองค์ความรู้ดีมากๆเลยนะน้องๆค่ะขอเสียงตบมือให้กับท่านอาจารย์ของเราด้วยค่ะ
ผมนายนิติวัฒน์แก้วเมืองทองนะครับ นักพัฒนาสังคมชำนาญการสำนักงานเขตวังทองหลางครับ หรือเรียกชื่อเล่นว่าพี่ดักนะครับ
วันนี้มาให้ความรู้ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบนะคะ
ครับ
ติวเข้มกพขนาดน้ำจิ้มนะอาจารย์นั่งฟังอยู่นะอาจารย์ยังบอกโอ้โหเป็นน้ำจิ้มที่แบบว่าเด็ดมากศูนย์แนะแนวนะคะเรามีเตรียมสอบกพนะคะใครนะคะที่รอคอยในส่วนของการติวนะคะสอบกพเพราะว่าอีกไม่นานแล้วจะเข้าสนามสอบกันแล้วค่ะนี่น่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับน้องๆหลายๆคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะก่อนที่จะไปชมกันนะคะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะช่อง Channel ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อด้วยนะคะ